ครับ สวัสดีครับชาวเน็ตครับ ว่าทีนี้เขาจะตัดผมรองทรงเปิดข้าง อืม นี่ครับด้านหลัง เราจะตัดให้ดูก่อนว่าเป็นรองทรงเปิดข้างสีขาว ตอนนี้ด้านข้างผมผมก็จะตัดให้ดู โดยใช้เบอร์ เบอร์ ศูนย์จุดหนึ่ง นี่ ศูนย์จุดหนึ่ง ปรับฟันลงให้ต่ำสุด แล้วก็ไถนะครับ เปิดข้างปื๊ด เนี่ยเปิดสวิตช์ให้ได้อย่างนี้ ปื๊ดเปิดข้างก่อน เขาจะเปิดข้างอย่างนี้นะ เป็นทรงเปิดข้างหลังรองทรง คนมาตัดอายุประมาณเก้าขวบหรือเท่าไหร่นะ
สิบเอ็ด
ฮะสิบเอ็ดขวบ คนมาตัดนี่สิบเอ็ดขวบ แต่เขาอนุญาตให้ตัดเปิดข้างหลังรองทรงได้ เพราะว่าด้านบนไม่ยาว ดูวิธีตัด ค่อยตัดอย่างนี้ โดยใช้เบอร์ โดยใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า ซึ่งไม่ต้องใช้หวีเลยครับ นี่มันจะเข้าทรงตรงไหนดำดำก็เอาปรับลงต่ำแล้วก็กระทุ้งขึ้นไปอย่างนี้ นี่คือด้านเปิดข้าง นี่ ส่วนหลังรองทรงดูนะครับ ด้านหลังนี่ ด้านหลังนี่รองทรงกลางดูนะครับ ก้มลงนิดนึงเออ รองทรงกลางก็เอาขึ้นกึ่งกลางใบหู โดยไม่ต้องใช้หวีเลยเพราะผมเขาเป็นทรง เป็นทรงนักเรียนมา ถ้าเราไปใช้หวีมันก็ตักไม่ติด ปัญหาของมันก็คือถ้าผมแบบนี้เราจะใช้หวีไม่ได้ ถ้าใช้หวีแล้วมันจะตักไม่ติด แล้วมันจะทำให้ ทำให้ผมด่างโดยโดยใช้เบอร์ ศูนย์จุดหนึ่ง เป็นตัวตัดอย่างเงี้ยนะ เพราะมันมันฟันปัตเตอร์เลียนมันเป็นหวีในตัว ครับมาดูฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ย นี่ดูฝั่ง ฝั่งขวาเมื่อกี้ตัดฝั่งซ้ายแล้วก็ปรับฟันต่ำสุดแล้วก็เลื่อนขึ้นไปเลย เปิดข้างนะครับเนี่ยปื๊ด เขาจะเปิดข้างอย่างนี้ ครับมันเป็นง่ายๆทรงแค่เราใช้ฟันปัตเตอร์เลียนเป็น เราก็ใช้ได้เลยครับ เปิดข้างหลังรองทรง ครับ นี่ เปิดข้างหลังรองทรงก็ต้องให้เปิดข้างจริงๆในแนวของข้างนี่ก็อยู่มุมหน้าผากมาอย่างนี้ ถ้าถ้ามันอยู่ตรงคิ้วมานี่ก็เป็นรองทรง ถ้ามันอยู่ตรงเหนือริมใบหูก็เป็นรองทรงต่ำให้เรากะพอประมาณ แล้วเราก็จับหูเขาไว้แล้วก็ดึงให้มันเชื่อมนวลกลมกลืนมาด้านหลังให้ได้อย่างนี้ นี่ อย่างนี้มันจะชัดเลย ครับทีนี้เรามาดูข้างหน้าดูด้านข้างซ้ายข้างขวาเสร็จ ตรงนี้มันดำกลมกลืนเราก็เอาดำให้มันให้มันสวยขึ้นอย่างนี้ไม่ให้มันดำมาก เบอร์ ศูนย์จุดห้า หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่ง มันปรับเลื่อนลงเลื่อนขึ้นได้ แล้วก็มาดูฝั่งหน้าเนี่ยตรงนี้มันเป็น
ไข่ไข่
หัวคนเรามันจะมุมมุมนิดนึง ครับทีนี้ก็ดูด้านหน้าครับเนี่ย ครับผมให้ดูแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ อยู่เลนนั่นแหละ ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อไอ้น้ำครับ
ไอ้น้ำเคยต่อยมวยมากี่ครั้งคนนี้
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้นี่ดูนะครับ อันนี้ตัดผมเสร็จแล้วนะครับเปิดข้างหลังรองทรงดูชัดๆเลยครับเนี่ย อันนี้คือเปิดข้างอันนี้ด้านหลังนะครับเนี่ย เขาเอาไม่เอาออกมากด้านหลัง เขาจะไปเป็น อะไรแบทแมนก็ไหนไปต่อยมวยอีกครั้งหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาบอกมาแล้วว่าเป็นเด็กบ้านดงใหญ่ครับ อนาคตข้างหน้าเขาจะเป็นแชมป์โลกเพราะว่าเขาอายุตอนนี้แค่สิบเอ็ดปีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ